อันนี้ก็จากคลิปที่แล้วน้องคนนี้ก็มาเติมอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็จากที่มีคนคอมเมนต์ว่า นาทีที่8อะไรสักอย่าง เกาตูดเฉยเลย เสียระบบที่หมายเลย รอบนี้อย่าเผลอไปเกาตูดให้เขาคอมเมนต์อีก
ใช่เหรอ
โอ้
พี่ไม่บอกหนู
ยืนเกาตูดเฉยเลย
ไม่ใช่ไม่ได้เกาพี่ไม่บอกหนูอ่ะ
โอ้ ไม่รู้เหรอ เราเกาของเราเองโอ้โห ตอนนี้ก็ลอกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แบบทุกอย่างแผลหายหมดแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูตั้งแต่แรกเลยนะครับ ว่าตั้งแต่เริ่มแรกเลย เริ่มต้นทำยังไงบ้างถึงจะออกมา ให้มันได้ลายอันนี้ขึ้นมาครับ เริ่มแรกผมก็ช่วยกันเลือกลายกับน้องเขานะครับ ว่าจะเอาเป็นพระเยซูแบบไหนดี น้องตั้งโจทย์ว่าอยากได้พระเยซูที่หน้าไม่เศร้าครับ ก็เลือกกันอยู่หลายรูปอยู่เหมือนกันนะครับ กว่าจะได้ ลายออกมาครับ ก็เถียงกันอยู่นานนะครับ ว่าจะเอารูปไหนอะไรเงี้ย ก็สรุปแล้วก็จนมาได้เป็นรูปนี้ครับผม เป็นรูปนี้ รอบแรกผมก็เริ่มสักตัวพระเยซูก่อนครับ สัก ตัวพระเยซูให้เสร็จไปก่อนนะครับ รอบแรกลงเงาลงอะไรให้เรียบร้อยไปก่อนเลยครับ อันนี้คือรอบแรกครับผม ส่วนรอบที่2ผมก็ลอกลายตรงแกะกับ หน้าพระแม่มารีนะครับ ก็สักตรงแกะให้เสร็จไปก่อนครับ ส่วนพระแม่มารีก็ลงเงาที่หน้าไว้เฉยๆครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดตรงลายผ้าด้านบนนะครับ เพราะว่าต้องรอเก็บรอบหน้าครับผม เสร็จออกมาก็เป็นประมาณนี้ครับ อาจจะเห็นว่าจะมีแต่เงาด้านหน้านะครับ ที่เหลือไว้รอเก็บรายละเอียดรอบหน้าครับ รอบต่อไป พอมารอบที่3ผมก็มาเก็บรายละเอียดเส้นลายผ้านะครับ แล้วก็เงา ตรงลายผ้าคลุมศีรษะของพระแม่มารีเนี่ยครับ เสร็จออกมาก็เป็นประมาณนี้ครับ ตอนนี้จะดูว่าเงามันเข้มมากนะครับ แต่พอลอกมาแล้วมันก็จะบางลงครับผม รอบที่4ผมก็สักฟอนต์นะครับ สักฟอนต์ด้านบนนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกฟอนต์เลือกคำมานะครับ แล้วผมก็เติมเงาเป็นแสง เงาบางๆด้านบนนิดหน่อยครับ ส่วนด้านล่างที่กำลังทำอยู่นี้คือเป็นหน้าผาที่แกะเหยียบอยู่ครับ เสร็จออกมาก็เป็นประมาณนี้ครับ จะเห็นว่า ด้านขวาเนี่ยครับ ตรงหน้าพระแม่มารีนี้ลอกออกหมดแล้วนะครับ เงาก็จะบางลงครับ ถ้าเทียบจากของเดิมนะครับ ก็หลังจากเสร็จรอบนี้ผมก็ได้ตัดคลิปลงไปก่อนนะครับครึ่งแรกครับก็ จะเป็นคลิปนี้ครับผมคลิปปู่มุนีครับผม ถ้าใครอยากรับชมแบบละเอียดละเอียดก็เข้าไปดูที่คลิปด้านบนนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านบนนี้ครับ อันนี้ก็จากคลิปที่แล้วน้องคนนี้ก็มาเติมอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็จากที่มีคนคอมเมนต์ว่า นาทีที่8อะไรสักอย่างเกาตูดเฉยเลย เสียระบบที่หมายเลย รอบนี้อย่าเผลอไปเกาตูดให้เขาคอมเมนต์อีก
ใช่เหรอ
โอ้
พี่ไม่บอกหนู
ยืนเกาตูดเฉยเลย
ไม่ใช่ไม่ได้เกาพี่ไม่บอกหนูอ่ะ
โอ้ ไม่รู้เหรอ เราเกาของเราเองโอ้โห
ไม่ใช่พี่บอกหนูเออตุ้มเออกูอัดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ นี่พี่ไม่ส่งซิกเลยอ่ะโอ้โหเสียระบบหมดเลยโอ้ย
รอบนี้น้องเขาก็มาเติมเสือก็ภาพมันก็จะเป็นประมาณว่า หนีเสือปะจระเข้ แต่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นหนีเสือมาปะพระเยซู ก็ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่แรกที่ออกแบบไปนะภาพเนี้ย ก็ตอนแรกจะไม่เอาแกะ ตอนแรกจะเอาเป็นหมา เพราะน้องเขาชอบหมา ผมก็หมากับพระเยซูมัน ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่แล้วอ่ะ ในยุคนั้นแบบว่าเขาไม่นิยมเลี้ยงหมากันนะเข้าใจไหมในยุคพระเยซูอ่ะ เคยดูหนังพระเยซูแล้วมีคนเลี้ยงหมากันไหม ไม่เคยนะ ผมก็เลย <laughs> มันเป็นหมาไม่ได้ มันต้องเป็นแกะ โอ้ตายแล้วจะเอาหมา แล้วไม่ใช่หมาธรรมดาจะเอาบุกหมาพิษบูเงี้ยโอ้ยตาย โอ้ มีการบอกว่าหมามันน่ารักมันเปรียบเหมือนตัวหนูนั่นแน่ ผมก็เลยบอกทำไมไม่เอานกแพนกวินไปเลยถ้างั้นนะ โอ้โหตายแล้วจะสักอะไรนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเราต้องคิดให้ดีนะ มาสักหมากับพระเยซู อ่ะโอเคยังไงเดี๋ยวผมขอทำงานก่อนแล้วกัน ขอทำงานขอกินเหล้า ถ้าสักหมูไปแล้วยังดวงไม่ดีทำไงอ่ะ
ไม่เกี่ยวละ
เสียระบบอีกแล้ว อันนี้รอบนี้ก็เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอบนี้ผมเติมภูเขาด้านบน แล้วก็มือขวาของพระเยซูครับ ตรงนี้เป็นมือขวา มือขวาจะอยู่ข้างหลังหน้าผา กับหลังขาแกะก็เลยเห็นมือแค่ เห็นชัดๆแค่นิ้วโป้งกับ3นิ้วเนี่ยออกมาด้านหลัง และข้างล่างก็จะเป็นตรงกลางเนี่ยเป็นฝูงแกะ เป็นฝูงแกะเหมือนอยู่ต่ำลงไปอีก แล้วก็เป็น เงาเป็นพื้นหญ้าพื้นอะไรเงี้ย อันนี้ผมลงรองพื้นไว้ก่อนนะตรงนี้เพราะมันบวมมากแล้ว ส่วนเสืออันนี้ลอกแล้วกี่วันแล้วเนี่ยอันเนี้ยต้องตั้งแต่สักเสือไป
น่าจะ10
ถึงเหรอ
ประมาณ
ประมาณอาทิตย์กว่า
ใช่
ลอกหมดแล้ว แล้วก็มีตรงนี้มีหมูนิดนึง อันนี้สักตามฮวงจุ้ยอะใช่ไหม ที่สักหมูว่าสักตามฮวงจุ้ย ดู
เฮ้ย
สักตามฮวงจุ้ยว่าสักเสือไปไง โดนแม่ด่าสักเสือโดนแม่ด่า ก็เลยต้องมาสักหมูหันหน้าเข้าหาเสือ <laughs> ที่จริงตอนแรกจะเอาหมูไว้ตรงนี้นะตอนแรก จะเอาหมูไว้ตรงนี้ แต่ผมคิดว่าถ้ามันเอาหมูไว้ตรงเนี้ย มันไม่ดีแน่เลย เวลาแบบโชว์หลังมันจะแบบ มันจะไม่เฟี้ยวอ่ะก็เลยเอาขยับมาข้างๆดีกว่าให้มันเป็นแบบคนละส่วนกัน หลังกับเอวอะไรเงี้ยแต่มันก็ อยู่ใกล้กันอยู่ เพราะหลังผมก็ตีกรอบไว้ประมาณให้มันโค้งมาอย่างนี้ โค้งมาตามแบบเหมือนเสื้อผู้หญิงอะที่มันโค้งอะ เพื่อทำให้ดูแบบ ให้ดูเอวให้ดูมีเอวอะ ถ้าผมสักออกไปเลยมันก็จะดูหนา จะทำให้ลูกค้ามองดูอ้วน อันนี้ถ้าสักอย่างนี้มันจะทำให้ลูกค้าดูมีเอวอะ รอบหน้าก็จะ ลงตรงข้างล่างละ หรือไม่แน่อาจจะลงตรงก้นก็ได้ ต้องรอดูตอนต่อไป อันนี้ก็เสร็จรอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบนี้ผมเติมไม้กางเขนด้านบนนะครับ แต่ว่ามันมีไม้กางเขนอันเก่าอยู่เป็นสีเข้ม ก็คือทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องทำใจ เพราะว่า ไม้กางเขนนี้มันต้องจางครับ ถ้าเข้มมันก็อาจจะทำให้เด่นกว่าทุกอย่างครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกลายผ้าอะไรเงี้ยเข้าไปครับ ก็รอลอกอีกครับ อีกสักพักหนึ่งครับ จะมาให้ดูตอนลอกว่ามันเป็นยังไงครับ หรือว่าอาจจะเก็บอีกสักนิดสักหน่อยครับ ตอนนี้ก็ลอกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แบบทุกอย่างแผลหายหมดแล้ว ที่จริงอ่ะวันนี้จะต้องมาสักอีกรอบหนึ่งนะ ผมก็ประมวลผล ดูรูปที่ถ่ายอ่ะ ผมดูรูปที่ถ่ายแล้วก็ ดูว่ามันยังจางเกิน พวก background มันจางเกิน เลยคิดว่าจะต้องย้ำใหม่พวกตรง background เลยให้มันเข้มขึ้น แต่ว่าพอมาดูหลังจริงๆแล้วมันโอเคแล้วครับ ผมก็เลยไม่ทำอะไรใหม่ สีมันก็โอเคแล้วแหละทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วครับ แต่ถ้าดูในคอมเนี่ยผมเปรียบเทียบประมาณนี้ ถ้าให้มันเข้มปุ๊บตัวพระเยซูก็จะเด่นขึ้น อะไรก็จะเด่นขึ้นอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนั้นมันคือการมองภาพในรูปไง มันต่างจาก เรามองด้วยสายตาไง ดูในกล้องก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่า พอมาดูใกล้ๆดูจริงๆแล้วมันแบบ มันก็โอเคแล้วแหละครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็ smooth ไปหมดทุกอย่างแล้ว แต่ติดอยู่ที่ว่าหลังก็เป็นสิวนิดหน่อย <laughs> ก็เลยพา ให้ดูแบบว่า เสียระบบเนี่ย
มันยุบแล้ว
บอกให้รักษาสิวตั้งแต่3 เดือนที่แล้ว
รักษา
โอ้โห ก็ผมก็มองว่าโอเคแหละ ถ้ามองด้วยตาเปล่านะ แต่ถ้ามองในกล้องมันอาจจะแบบมิติอาจจะดูใกล้กันเท่ากันมิติของแสงนิดนึง ถ้ามองในรูปนะ มันก็ติดแค่เรื่องมิติเนี่ยแหละ ถ้ามองในกล้องนะ เพราะการมองในกล้องคือมันเป็นการมองระยะไกล แต่ถ้ามองระยะใกล้แบบประชันชิดอย่างเงี้ย ใกล้ๆเลยเนี่ย อย่างนี้ก็ไม่ใช่ ก็โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ลายนี้ ก็ อาจจะได้เห็นลายนี้ที่งานประกวดนะ อาจจะนะ ถ้ามีงานประกวด ผมอาจจะพาน้องเขาไปโชว์ผลงานอะไรเงี้ย อาจจะได้เห็นบ้าง อาจจะมีบ้าง ถ้าอยากเห็นของจริงนะก็ให้รอไปดูที่งานประกวด งานหน้าไม่รู้จะมีที่ไหน เพราะช่วงนี้ สถานการณ์ย่ำแย่มาก โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ